หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตมาถ่ายนะครับพระเอกกับนางเอกนะครับกำลังพาไปชมทุ่งนานะครับนี่ทุ่งที่สามนะครับ เด้อ แต่กี่โมงนี่แกนแกนครับได้นี่นี่
บางนี่จนพ่อพ้นสิหนีป้าแม่บาปนี่
แกนหลายเตียง
เออเอากันได้ไหม
เด้อนะครับเป็นขี้เอียดนะครับดุดนาใหม่ๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันงามแล้วนะครับนี่อู้ ทงนี่จบคักเนาะ ใส่ก็วายไงอยู่ใส่ขึ้นแต่กี่หือ
นี่อยู่กลาง
อยู่กลางนี่บ่ อู้ หืม
เอาลมแล้วเด้ไปแล้วเด้
ไปไปย่างไปใครดอกตัดหญ้าดิโยมพ่อบ่มาตัดหญ้านี่ อู้ขยันคักเนาะ
นั่นพระอาจารย์ต่อว่ามอง
ต่อว่าอยู่หั่นติ ปาด แต่ว่าต้นบ่สูงปานใดเนาะเขาปีนี้เนาะ ต้นบ่สูงแต่ว่าหันห่วงดีคักมา โอ้ตัดวางมันได้ใดนี่ติวางมีน้ำหลายนี่ติ
หลายนี่น้ำ นี่แต่
โอ้ <laughs> ว่าแม่นสิบ่ได้เขามีแต่หญ้าติ ปะทาตัดออกแล้วมีแต่เขาบัดนี้ โอ้หม่องนี่ที่จัดข้างนอกหม่องนี้เนาะให้นี่เนาะ มาเที่ยก่อนมีแต่หญ้าเด้หม่องมุมนะพุ่น เด้อนะครับฝีมือนะครับนี่ ฝีมือยมพ่อนะครับส่วนยมแม่มาให้กำลังใจนะครับ <laughs> สองตายายนะครับทำไร่ไถนานะครับสามทุ่งนะครับที่เดินดูอยู่นี่นะครับเลยขึ้นไปนู้นนะครับเถียงนาอยู่ด้านนู้นนะครับนี่ แล้วก็ด้านล่างนู้นนะครับเป็นหนองน้ำนะครับทามนะครับ เด้อระวังลมเด้อนี่เด้อ บ่มีขวยหนูเนาะนี่เนาะ
โอ้ยหนูกับหนีไปเบิด
ตัดแปลนบ่มีหนูติ คันแท้ก็บ่ใหญ่คือข้าวตะกี้เนาะ
หมอแล้วแห้งมาหลาย
แต่กี้คันแท้แล้วอู้ใหญ่คัก
นั่นต้นอยู่ข้าปลูกไม้พระอาจารย์
อยู่ถ้ำบ่
เออนะ
โอ้ยสิงามบ่เนาะ สิได้ขายย้อนบ่เนาะนี่เนาะ
ที่วางเลยละต้นละเอียดอร่อย
โอ้ พี่กายมีแต่หญ้าได้แถวนี่ พี่กายหรือพี่ก้อนลงมาถ่ายรูปไปอยู่นี่
พี่กรณ์มีแต่หญ้า
โอ้ โอ้หน้าพญพ่นคือโพดเถอะเนาะ นะครับหน้าพี่เขยนะครับนี่ กับแม่วาดนะครับพี่สาวนะครับข้าวงามเลยนะครับ
พ่อใหญ่ตะพุ่มเห็นมาบานใหม่
ไม่รู้นาใครนะครับข้าวงามเหลือเกินนะครับ
หน้าน้ำมนต์
โอ้น้ำน้ำมันก็ด้านฟ้าเขาคืองามเถอะเนาะ แต่กินมิแต่หญ้าเนาะ ปาด
แล้วก็กินให้เดียวกับเบิดแล้ว
เอาปีปีใดมาไทยแต่กี้มันมีแต่หญ้าได้ซื้อนี่ ปีนี้มีแต่เขาเลยว่ะอู้ สามให้อยู่นี่ก็พอแล้วนี่ ก็แม่นข้าวเหนียววันนี้ไม่ข้าวเจ้าเนาะ ข้าวเหนียวใส่หม่องใดข้าวเหนียวบานนี่
นี่เด้
โอ้ก็ไปจมน้ำไว้คักเลยข้าวเหนียว
มันกามันกะมองว่างมองเดียวเนาะ
เด้อนะครับ ปกติน้ำแถวนี้น้ำจะท่วมตายนะครับโดยเฉพาะข้างล่างนี่นะครับ
ห่วงมันแท้
ข้าวเหนียวข้างล่างนี่น้ำจะท่วมตายนะครับนี่แต่ว่าปีนี้เหลือหมดเลยนะครับนี่ โอ้ ก็เป็นตะเกียวยากเลยนี่ โหลดเขาเกี่ยวโหลดบ่
เกี่ยวล้นมูแล้ว
โอ้มันห่วงดีเด้โยมพ่อ
รถขอรถ
นี่ สิพ่อกินบ่ซ้ำนี่ เหลือเตียง
พ่อจังใดทางคุณสั่งหกสิบศอก
โอ้ น้องชายบ่ บ่าวไส้บ่
แม่เฒ่าเพิ่นน่ะแล้วครับ
โอ
แล้วสามเฮียนกินน้ำกัน
้ เนาะ เขาอิหยังนี่เขาอิหยังนี่
ข้าวเหนียว
เขาเอิ้นอิหยังเขาเหนียว
เขากอขอหก
เขากอขอหกตี
เอามะลิกอขอหก
แสดงว่าหญ้าหลายคักได้เนาะนี่เนาะ
บ่ลงไปดอกพะไงเอาซ้ำนี่ล่ะ
เออ
เอาไปวางได้ดอกเฮาบ่ได้มา
เอาพระเยซูก็มาเฮ็ดอยู่บ่ของเราหม้องหั่น
นั่นเด้เขา
เอากูยังคันได้ของเราอยู่ตัวเนาะ
ต้องต้องแต่งอยู่
เอาอันต้นอยู่ข้าวไผน่ะอยู่กระแท่น่ะบัด
ใจ
แค่เฮานี่ล่ะ
ของเฮาตัว
อังยมแม่นี่บ่
ข่อยตัวปลูกมาเลี้ยงควาย
ว้าปลูกเอาเบิดแล้วต้นอยู่ข้าเนาะ
ต้นกระแบนผุนปลูกเลี้ยงควาย
คันแท้บ่ขาดบ่ยมพอปีนี้
บ่
ขาดอยู่หมองนั้น
เออมันก็ซี่บ่
ขาดหมองเครื่องนั่นล่ะ
โอ้ ไปย่างไป
ใส่ไว้
ย่างไปเถียงเฮาบ้านอู้เหมาะ เจ้ามายืนนี่ในมาเดี๋ยวจะถ่ายรูปมานี่มาถ่ายไปทั้งผุนมาเขางามแค่นี้ นี่มายืนซื้อนี่มานี่
บ่ทางพี่บ่
บ่ บ่มันยังเหลืองงามฟังนางผีมานี่
โอ้มันมันกระทบกับแสง
แม่นแดดส่องหน้าพร้อมจังเห็นภาพพร้อมนี่มาเอาใส่หมวกซะใส่หมวกซะจังบ่แดดแฮงมาได้ใกล้ยืนใกล้ๆกันเนี่ยมานี่มา
พี่มาพี่พี่ พี่อย่า มาสูงสูง
หนึ่ง สองสามยิ้ม นะครับพิเศษนะครับพระเอกกับนางเอกเด้อ อ้าวขอบคุณมากๆ